10 อันดับสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก วิวสวย ตื่นตาตื่นใจ ต้องไปเที่ยวสักครั้ง อันดับ 10 Confederation Bridge ประเทศแคนาดา สะพาน Confederation เป็นสะพานที่มีความยาวทั้งหมด 12.9 กิโลเมตร หรือประมาณ 8 ไมล์ เริ่มต้นตั้งแต่ Northumberland Strait ตัดผ่าน Borden Carleton เกาะ Prince Edward Island แหลมเคปจอริแมน ไปจนถึงนิวบรันสวิก และแม้จะไม่ใช่สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลก แต่ถ้าพูดถึงสะพานที่ข้ามทะเลน้ำแข็งที่ยาวที่สุดในโลก ก็ต้องเป็นสะพานแห่งนี้นี่เองแหละครับ อันดับ 9 Penang Bridge ประเทศมาเลเซีย ต่อมาคือสะพานปีนังหรือ Penang Bridge ที่ประเทศมาเลเซีย สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 8 เดือนพฤศจิกายน 2008 มีความยาวถึง 13.5 กิโลเมตร หรือ 8.4 ไมล์ พาดผ่านคาบสมุทรเพื่อเชื่อมต่อระหว่างเกาะกับแผ่นดินใหญ่ เป็นถนนเส้นยาวที่น่าไปขับรถกินลมชมวิวสุดอลังการสักครั้งในชีวิต อันดับ 8 The Vasco da Gama Bridge ประเทศโปรตุเกส สะพานวาสโกดากามาเป็นสะพานที่มีความสำคัญต่อกรุงลิสบอนเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นเส้นทางคมนาคมที่นำพื้นที่ทางตอนเหนือและตอนใต้ของลิสบอนไปสู่ความเจริญ อีกทั้งยังนับว่าเป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในยุโรปด้วยความยาวถึง 17 กิโลเมตรเลยทีเดียว อันดับ 7 Tokyo Bay Aqua-Line ประเทศญี่ปุ่น Tokyo Bay Aqua-Line มีความยาวถึง 23.7 กิโลเมตร หรือ 17.8 ไมล์ เป็นที่รู้จักในฐานะที่เป็นทางด่วนที่ข้ามผ่านอ่าวโตเกียว เชื่อมต่อเมืองคาวาซากิ จังหวัดคานากาวะ และเมืองคิซาราสุ จังหวัดชิบะเข้าด้วยกัน อันดับ 6 King Fahd Causeway ซาอุดิอาระเบีย ไปต่อกันที่สะพาน King Fahd Causeway ยาวประมาณ 25 กิโลเมตร หรือประมาณ 16 ไมล์ มีถนนทั้งหมด 4 เลน เชื่อมต่อระหว่างเมืองกอบา ประเทศซาอุดิอาระเบีย และประเทศบาห์เรนเข้าด้วยกัน ถ้าอยากไปสัมผัสประสบการณ์ขับรถข้ามประเทศก็ต้องไปที่ถนนเส้นนี้เลยจ้า อันดับ 5 Shanghai Donghai Bridge ประเทศจีน บอกเลยว่าสะพานเซี่ยงไฮ้ตงไห่หรือ Shanghai Donghai Bridge แห่งนี้เคยครองตำแหน่งสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกมาก่อน ด้วยความยาวถึง 32.5 กิโลเมตร หรือ 20.2 ไมล์ จึงสามารถเชื่อมต่อแผ่นดินใหญ่ฝั่งเมืองเซี่ยงไฮ้กับท่าเรือน้ำลึกหยางชานที่ตั้งอยู่กลางทะเลได้ แถมยังมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆอีกด้วย อันดับ 4 Chesapeake Bay Bridge-Tunnel สหรัฐอเมริกา ไปต่อกันที่ Chesapeake Bay Bridge-Tunnel สะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกเป็นอันดับที่ 4 ความพิเศษของสะพานแห่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่มีความยาวถึง 37 กิโลเมตร หรือ 23 ไมล์เท่านั้น แต่มีอุโมงค์ที่มุดลงสู่ใต้ท้องทะเลเพื่อให้เรือใหญ่แล่นผ่านตรงจุดนี้ได้จนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 70 มหัศจรรย์ของโลกในการก่อสร้างในโลกปัจจุบันด้วยเช่นกันครับ อันดับ 3 Lake Pontchartrain Causeway สหรัฐอเมริกา Lake Pontchartrain Causeway เป็นสะพานอีกแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาที่มีความยาวมากถึง 38.4 กิโลเมตร หรือ 23.87 ไมล์ จนเคยครองตำแหน่งสะพานข้ามทะเลที่ยาวที่สุดในโลกมาแล้วในช่วงเวลาหนึ่ง มีลักษณะเป็นสะพานสองเส้นคู่ขนานกันข้ามทะเลสาบอันกว้างใหญ่ในรัฐลุยเซียนา อันดับ 2 Jiaozhou Bay Bridge ประเทศจีน สะพานเจียวโจเบย์หรือสะพานควิงดาวไฮหวาน ใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดประมาณ 4 ปี กว่าจะออกมาเป็นสะพานที่ยาวมากๆแห่งหนึ่งในประเทศจีนถึง 42.6 กิโลเมตร หรือ 26.4 ไมล์ เชื่อมต่อระหว่างเมืองชิงเต่าและเมืองอื่นๆทางทิศตะวันออกของมณฑลซานตงเข้าด้วยกัน อันดับ 1 Hong Kong - Zhuhai Macau Bridge ประเทศจีน และอันดับ 1 ก็ตกเป็นของสะพาน Hong Kong - Zhuhai มาเก๊า น้องใหม่มาแรงแซงทางโค้งที่เพิ่งเปิดให้ใช้งานได้เมื่อปี 2018 นี่เองครับ ด้วยความยาวถึง 55 กิโลเมตร หรือ 34 ไมล์ จึงสามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางไปหากันได้จาก 4 ชั่วโมงเหลือเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น อีกทั้งยังสร้างด้วยวัสดุพิเศษที่สามารถป้องกันเหตุการณ์แผ่นดินไหวและพายุไต้ฝุ่นได้อีกด้วย